ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ผัดชาเป็ดค่ะพอเป็ดไป
เนี่ยคุณแม่ก็กำลังทำเลยนะครับ โอ้ตรงนี้ชัดดี
เป็ดสดผัดชาค่ะทำกันใหม่ๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
เชิญได้นะคะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ครับ ครับ
search ดูใน YouTube ได้ค่ะ
โอ้โหคุณแม่
ออกคู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ปลาตะเพียนต้ม่เค็ม
นี ทันสมัยนะครับคุณแม่
ค่ะช่อง 9
อยู่ใน YouTube ออกช่อง 9 ด้วยนะครับนะ
คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์คัมภีร์วิถีรวยค่ะ
ถือว่าเป็น โอ้โหนี่ไม่ใช่รายการธรรมดาคัมภีร์วิถีรวยนะครับนะเป็นรายการดังด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะคุณแม่ก้อยนะครับนะ
ค่ะ
เดี๋ยวท่านกำลังสาธิตให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็น แป้งใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ
แป้งข้าวเจ้านะครับนะเนี่ย ท่านผู้ชมครับ ถ้ามาก็อย่าลืมมานะครับแวะมาทานนะครับนะ สาคูข้าวเกรียบปากหม้อ
ท่านผู้ชมครับนี่คือร้านเจ้าประจำผม
นะครับนะ ผมนะครับนะผมมาผมก็มานั่งมา สั่ง เครื่องดื่มนะครับนะ วันนี้ก็สั่งน้ำมะนาวนะครับคุณป้านะครับโอ้โหเนี่ยมาทำอันนี้เขาเรียกว่าไอติมโบราณนะคุณป้าเนาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มีโอกาสมาวัดบางหัวเสือ หลังจากปั่นจักรยานมาเจอจ่าสดและทีมแล้วก็แวะมาที่ตลาดน้ำบางหัวเสือนะครับเชิญชมตลาดน้ำบางหัวเสือนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็มาที่ร้านข้าวเกรียบปากหม้อ คุณแม่อะไรนะครับคุณแม่ชื่อ
ก้อยค่ะ
คุณแม่ก้อยนะครับนะ
ค่ะ
เดี๋ยวท่านกำลังสาธิตให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็น แป้งใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ
แป้งข้าวเจ้านะครับนะเนี่ย ท่านผู้ชมครับ ถ้ามาก็อย่าลืมมานะครับแวะมาทานนะครับนะ สาคูข้าวเกรียบปากหม้อนะครับนะไส้ถั่ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มังสวิรัติก็มีนะครับมังสวิรัติ
ใช่ค่ะ
ครับหรือรวมก็ได้นะครับนะ
30 ปี
30 กว่าปีครับนะเกือบ30 ปีนะคุณแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
นานมาก
29 ปี
ครับโหนานมากแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับ นี่ก็ถือว่าเป็น เจ้าเดิมนะครับ อายุ อานามก็ไม่ใช่น้อยนะครับของ กินอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยต้องหาทานที่ได้ที่ ตลาดน้ำบางหัวเสือนะครับท่านผู้ชมนะครับนะเนี่ย มาก็เห็นทำใหม่ๆสดๆเลยนะครับเนี่ยขึ้นมาทำเลยนะ นี่วิธีการทำนะครับ ได้มาชมได้มาดู
2-3 นาที
2-3 นาทีเนาะ
ค่ะ
2-3 นาทีครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะครับว่าพอออกมาแล้วจะเป็นยังไง นะครับเห็นไหม แม่เขาปึ๊ดนะเหมือนกับง่ายนะครับแต่ว่าเราคงทำยากแน่นอนนะครับ นี่ก็ต้องใช้ ความชำนาญงาน เดี๋ยวผม พูดไปด้วยครับผมจะถ่ายไปด้วย
ค่ะ อันเนี้ยมันจะเหนียวหนึบค่ะ
ครับ
ถึงจะเย็นยังไง
ก็คือว่าถึงจะเย็นยังไง แต่ว่าก็ไม่แข็งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่แข็งค่ะ
มันมีเทคนิคยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ตรงนี้ ที่ไม่ให้แข็ง
อันนี้มันอยู่ที่เนื้อแป้งแล้วก็ค่ะเนื้อแป้งแล้วก็การใส่ใจ
เนื้อแป้งของแม่ค้านะครับ นะครับ ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
เอาการันตีได้ว่าของเรานี้อยู่มาเกือบ30 ปีแล้ว
ครับ
อร่อยแน่นอนค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ต้องมาลองชิมนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือต้องลองไม่ลองไม่รู้นะครับ อย่าเพิ่งท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อ
อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ ไม่ลองไม่รู้เนี่ยผมก็ได้มาชิมนะครับ เนี่ยแม่ค้านะครับนะนี่ให้มานะครับนะ โอ้โหแม่ค้าก็ เนี่ยราคาก็ไม่แพงนะครับ ชุดละ20 25 30นะครับนะ
ได้
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ผัดชาเป็ดค่ะพอเป็ดไป
เนี่ยคุณแม่ก็กำลังทำเลยนะครับ โอ้ตรงนี้ชัดดี
เป็ดสดผัดชาค่ะทำกันใหม่ๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
เชิญได้นะคะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ครับ ครับ
search ดูใน YouTube ได้ค่ะ
โอ้โหคุณแม่เนี่ย
ออกคู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ปลาตะเพียนต้ม่เค็ม
นี ทันสมัยนะครับ คุณแม่
ค่ะช่อง 9
อยู่ใน YouTube ออกช่อง 9 ด้วยนะครับนะ
คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์คัมภีร์วิถีรวยค่ะ
ถือว่าเป็น โอ้โหนี่ไม่ใช่รายการธรรมดาคัมภีร์วิถีรวยนะครับนะเป็นรายการดังด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนะโอ้โหเอานะครับนะครับ
ค่ะ ปลาตะเพียนต้มเค็มนะคะ
ครับสูตรปลาตะเพียนต้มเค็ม
แต่วันนี้ไม่มีพอดีติดสงกรานต์ไม่มีปลา
ครับนะมาเจอนี่ก็แวะมาร้านแรกจากฝั่งนี้นะคุณแม่เนาะทำใหม่ๆสดครับ
ค่ะทำใหม่ๆสดๆเลยนะคะเชิญนะคะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ครับ
ปูหลนมีปูตะแหมหลนปูม้าหลนนะคะหม้อใหญ่ๆนี่ค่ะปูม้าหลนค่ะ
นะ ครับ เอานี่กันครับ นะ
เป็ดผัด
ก็มาที่ร้านนี้เห็นชื่อร้านแม่เปียกโอ้โหแม่เปียกบอกเลยนะครับโอ้คุณแม่ก็บอกมาเลย <laughs> คุณแม่เปียกนะครับ เป็นร้านที่ผมดูแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่ผมเดินไปนะครับนะเดินมาเนี่ย นะในร้านเนี่ยมีผู้ที่เข้ามาซื้อไม่ขาดสายเลยนะครับแสดงว่าร้านนี้ต้องอร่อยจริงๆนะครับนะ ถ้าท่านผู้ชมมาปั่นจักรยานหรือมา ออกกำลังกายหรือมาทำบุญที่วัดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับนะมาที่ร้านนี้แล้วลองซื้อไปทานดูนะครับ
เชิญได้นะคะมีปู
ว่า ครับนะ
หลนปลาตะเพียนต้มเค็ม
นี่เอาคุณแม่มีอะไรอีกบ้างนะ
ห่อหมกแกงบอนค่ะ
โอ้โหครับโอ้โหนี่คุณแม่ใจดียิ้มแย้มแจ่มใสนะ
ครับเชิญได้นะคะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
แม่ค้าสวยนะครับเนี่ย <laughs> นี่ทำเองเลยครับนี่กำลังทำตรงนี้เลยนะครับ
ทำใหม่ๆสดๆค่ะทำกัน รับทับแกงเป็นหม้อด้วยนะคะ
อ๋อคุณแม่เขาบอกว่ารับทำแกงเป็นหม้อด้วยครับท่านผู้ชมครับนะ
แกงบอน
ก็อย่าลืมนะครับนะถ้าเกิดมาแล้วก็เนี่ย
เขียวหวานเป็ดย่าง
มาแวะมาเลยเดี๋ยวผมจะไปดูใกล้ๆมาที่ตลาดน้ำบางหัวเสือนะครับนะพอเดินมาตลาดน้ำร้านแรกนะครับนะอยู่ติดริมโบสถ์เลยนะครับอยู่ติดโบสถ์ก็
ผมก็จะ แม่ค้าขอบคุณครับผมขอบคุณ
จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับเดี๋ยวเชิญ เจ้าของร้านแนะนำนิดนึงนะครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ น้องชื่อร้านอะไรจ๊ะ
ร้านเสื้ ผ้าน้องเหมียวนะคะ
เอาร้านเสื้อผ้าน้องเหมียวนะครับขายเสื้อผ้า
ค่ะ ขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ
อ๋อครับครับขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับนะ ท่านที่มาตลาดน้ำแวะมาก็ มาชมนะครับนะหรือมาช่วยอุดหนุนน้องนะครับนะ น้องเหมียวนะครับก็
ยินดีต้อนรับนะคะ
ยินดีต้อนรับนะครับ ตลาดน้ำบางหัวเสือแม่ค้านะครับ แต่ผมผ่านมาทุกร้านนะครับน่ารักทุกร้านนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยโอ้โหบางร้านก็บอกว่าชิมดูก่อนบางร้านก็เชิญชวนดูก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ อัธยาศัยไมตรีนะครับนะมาปั่นจักรยานหรือมาออกกำลังกายเสร็จแล้วก็แวะมานะครับ ท่านผู้ชมนะครับนะ ก็ขอบคุณน้องเหมียวนะครับครับ
ได้ค่ะว่างๆก็เรียนเชิญแวะมานะคะซื้อเยอะแถมแจกอีกด้วยนะคะ
ครับ ที่ โอ้โห
ขอบคุณมากเลย
<laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ฉัน
ครับอ๋อแต่คุณพี่ก็นำเสนอได้ละเอียดนะครับก็ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
<laughs> เอามาวาง ค่ะ ค่ะ
ครับร้านส้มตำนี้
ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับคุณแม่ครับ ชื่อร้านป้าหมูเนาะป้าหมู
ป้าหมูค่ะ ค่ะร้านเดียวกับคุณเชียงนะคะ
ร้านเดียวกับคุณเชียงนะครับนะป้าหมูจากของฝากจากโคราชนะครับนะป้าหมูแล้วก็ตำส้มตำด้วยนะครับนะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ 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 ตำไทยตำปูตำปลาร้ามีค่ะ
โอ้ตำไทยตำปูกับโอ้น่าทานนะครับท่านผู้ชม
ปลาร้าแซ่บค่ะ
ปลาร้าจากไหนครับนี่
ปลาร้าปลาร้าปลาร้าต้มอย่างดีเลยค่ะ
อ๋อปลาร้าทำเองด้วยนะครับโอ้โหครับนะท่านผู้ชมครับอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับร้านป้าหมูนะครับนะ
ค่ะ ค่ะส้มตำ
ส้มตำของฝากจากโคราชเมื่อกี้ก็ได้ดูลีลาของการตำส้มตำ
ของตัวสำรอง
<laughs> แต่ตัวสำรองมาแล้วไม่ใช่พระรองนะครับ
มาลอง
<laughs> ถือว่าสนุกสนานนะครับนะไม่ซีเรียสนะครับนะก็มา
ค่ะ ค่ะ
ทานกันนะแม่ค้าใจดีนะครับ
ค่ะ
ที่ตลาดนี่แม่ค้าใจดีมากนะครับ
ค่ะ ค่ะขอเชิญชวนมาชิมนะคะ
ครับเชิญชวนมาชิมได้นะครับอย่าลืมแวะมาชมมาชิม
เสาร์อาทิตย์ตลาดริมน้ำบางหัวเสือค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ให้หวานเลย
ท่านผู้ชมครับก็มาตลาดน้ำบางหัวเสือเราก็แวะมาหาอะไรทานกันนะครับปั่นจักรยานเสร็จก็มาหาอะไรทานกันนะครับนะ นี่ก็มีน้ำผลไม้นะชาเขียวน้ำสมุนไพรนะครับนะ อ๋อนี่แม่ค้าบอกนี่ดูนี้เลย <laughs> นะครับถ้าปั่นจักรยานเหนื่อยๆก็ มานั่งพักแล้วก็มานี้ได้นะครับนะครับครับ แล้วที่ข้างๆกันนี่ก็เป็นร้าน คุณสมปองนะคุณสมปองข้าวขาหมูนะครับนะโอ้โห น่าทานเลยนะครับเห็นไหมครับนะ โอ้โห
เขารับมาจากราชบุรีค่ะ
นะครับ น่าทานนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ35 บาทถึง40 บาทครับ แม่ค้าก็ใจดีนะครับนะเดี๋ยวให้หมูเยอะๆเลยแม่ค้าบอก <laughs> มาทานได้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดมา ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็แวะมาทานได้นะครับนะครับวันนี้ก็มาที่ร้านบ้านต้นน้ำนะครับนะ
ผมก็มาประจ
เป็นขนมสูตรโบราณนะครับนะโอ้โหมีขนมอะไรบ้างนี่เรามาดูนะครับ มี วุ้นนะครับใช่ไหม น้ำต้ม ข้าวต้มน้ำวุ้นนะครับโอ้โหเนี่ย ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ลองมาทานดูนะครับนะ แล้วก็มีเมี่ยงคำนะครับ เมี่ยงคำอีกนะครับนะก็ถือว่าเป็นร้านที่
สวัสดีครับวันนี้ก็มาที่ตลาดน้ำบางหัวเสือนะครับ
เราจะต้องมาลอง
เห็นคุณพี่กำลังเป็นร้าน หอยใหญ่ไข่แดงหอยทอดนะครับ โอ้โหดูครับนี่ สำหรับท่านที่จะมาทานหอยทอดนะครับ ผมเห็นคุณพี่กำลังทำพอดีเลยนะครับโอ้โหเนี่ยครับนะ น่าอร่อยนะครับนะ จานละเท่าไหร่ครับคุณพี่ครับ
35จ้ะ
35โอ้โหนี่มาที่บางหัวเสือแห่งนี้นะครับ ได้ทานทุกอย่างแน่นอนนะครับนะมีหอยทอดมี เนี่ยอันนี้เขาเรียกข้าวเม่าเนาะ ข้าวเม่าทอดนะครับนี่มีของทานมากมายนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมมานะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นร้านของเตี๋ยว อิ่มริมคลองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับท่านผู้ชมครับ ราคาถูกนะครับ มาตลาดน้ำบางหัวเสือก็อย่าลืมมาชิมนะครับ มาชิมก๋วยเตี๋ยวนะครับนะเพราะมีร้านอาหารมากมายเลยครับ มาปั่นจักรยานอย่างผมนะครับ ถ้าหิวก็มาทานได้นะครับนะคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
พี่นวลศรีค่ะ
พี่หมวนศรีเนาะโอเคนะก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับวันนี้ใส่เสื้อสวยเลยนะครับเสือแม่ค้าสวยครับแม่ค้าสวย
ค่ะเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับผมครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาก็ถือว่าโชคดีนะครับ เห็นคุณพี่เขากำลังพี่ชื่ออะไรครับผม
บำรุงครับ
คุณพี่บำรุงเขากำลังทำถ้วยรางวัลอะไรครับผม
ถ้วยรางวัล ชนะเลิศประกวดวันนี้ก็แต่งกายสวยงามกัน
อ๋อแต่งกายสวยงามที่ตลาดน้ำบางหัวเสือนะครับวัดผู้ชมครับนะ
ที่ตลาด ครับ
เนี่ยผม
ช่วงบ่ายครับช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีวันอาทิตย์เนาะครับวันหยุดนะครับนะเขา
มีพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่
ครับ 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 ครับนี่แหละครับในตลาดน้ำมีกิจกรรมหลายอย่าง วันธรรมดามีร้องเพลงไหมครับ ผมเห็น
ไม่มีครับเป็นเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ
ไม่มีเนาะ มีเฉพาะวันอาทิตย์นะครับโอเคครับนะเฉพาะวันอาทิตย์ท่านผู้ชมมาได้นะครับ แวะมาปั่นจักรยานแล้วก็
ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับมาเลือก
ครับ ร้านเดียวกันร้านเดียวกันครับอ่ะ
เป็นญาติกัน
เป็นญาติกันโอเคครับ
ร้านนี้ชื่อเฉลียว
ครับสวัสดีครับ
ร้านนี้เฉลิม
สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ ถ้ากาแฟแม่อร่อยนะด่าร้านยำแหนมได้
<laughs> อร่อยนะอร่อยนะครับนะเห็นบอกร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยนะครับนะครับครับนะครับ
ครับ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  ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็มา
สวัสดีครับ อันนี้ร้านยำแหนมนะครับโอ้โหนี่เห็น
ชิมมา
ยำแหนมสดนะครับ เห็นบอกว่าร้านนี้อร่อยนะครับ ท่านผู้ชมครับนะ ถ้าหากมา ปั่นจักรยานนะครับทริปมาปั่นจักรยานก็อย่าลืมนะครับนะ เนี่ยแม่ค้ากำลังทำให้ลูกค้าอยู่นะครับนะ ก็บอกว่า ยำเสร็จแล้วโอ้โหเดี๋ยวขอถ่ายหน่อยโอ้โหน่าทานมากครับท่านผู้ชม อันนี้เท่าไหร่ครับคุณพี่ครับ
50ค่ะ
50ไม่แพงเลยนะครับ เหมาะสำหรับในเทศกาลช่วงนี้นะครับนะท่านจะซื้อไปนั่งทานกับครอบครัวหรือจะซื้อไปที่บ้านนะครับนะ เป็นกับแก้มก็ได้นะครับจะไปทาน ธรรมดาก็ได้ครับนะครับอร่อยนะครับนะ
นะคะ
ครับเป็นสมุนไพรนะครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับผม
พี่ชื่อเฉลิมค่ะ
นี่ครับร้านคุณพี่เฉลิมนะครับ ร้านนี้คือร้านยำ
แหนมสดนะครับครับโอเคครับก็คือตลาดน้ำ
มา 13 ปีแล้ว
ครับ
บ้านบินนี่ก็ขายมา 13 ปีแล้วที่นี่
ครับ
นี่อร่อยอันนี้ให้
ครับ
ถ่ายไปชิมนะครับ
โอ้โหอันนี้พ่อค้าใจดีมากนะครับ เดี๋ยว
ใส่กระทงใบตอง
ครับเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นกระทงใบตองนะครับ ท่านผู้ชมครับ
ใครสนใจก็มาชิมที่วัดบางหัวเสือ
ครับ
ได้ครับ
ครับพ่อค้าชื่อพี่อะไรครับผม
อยู่ที่ชัยสินภูล
ครับโอ้โหนะครับนี่ใจดีนะครับพี่ก็ใจดีครับนะมาก็อย่าลืมมานะครับมา